ไกลก็ไม่ผิดหวังจ้า งามมากเลย มาเลยจ้า อืม งามมาก ดีทีเดียวจ้ะ เดี๋ยวไปตัดขาข้างนอกเนาะ นี่มันเข้ามันลึกไปเล็กๆ มุดเอา ดอกนี้จ้ะ ใช้ได้อยู่ เก็บคนเดียวก็เงียบๆนะจ๊ะ มาเลยจ้า มาเนี่ย ดอกขนาดเนี้ย กำลังกิน นะ เราไม่ได้เอามีดมาหรอก เพราะเราทีแรกเราคิดว่าเราไม่ได้เข้าป่าเห็ด แต่ก็มาเข้าป่าเตียนๆนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ เอาขี้ดินออกหน่อย สวยสวย หนอนคงอิ่มกันบ้างแล้วนะ กินบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวไปขูดที่น้ำอีกทีนะ ดอกน่ากิน ทีนี้ยังไม่ได้เห็ดหัวแดงเลยเพื่อนนี่ เจอดอกนี้ก็ท่ากินหัวไปแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปจ้ะ หัวแดงนะ มันจะกรอบมากเลยจ้ะทุกคนอันนี้ เหลืออยู่ดอกเดียว ถ้ากินหัวไปแล้ว ใช้ได้อยู่จ้ะ แบบนี้ใช้ได้ เอา เอานะจ๊ะ แล้วมันดูดิ มัน จะเปื่อยเนาะ เขาว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกเราไม่แน่ใจ ถ้าฝนตกเราก็คาดหวังว่าเห็ดจะออกอีกนะ เอาก็เข้าข้างตัวเองไปเรื่อยๆก่อน <laughs> สำหรับคนชอบเก็บเห็ดเนาะ มันกรอบนะจ๊ะเห็ดเนี้ย มันเป็นเห็ดห้าดาวเหมือนกันจ้ะ เป็นตระกูลเดียวกับพวกเห็ดผึ้งหวานนี่แหละ อันนี้เดี๋ยวไปแล้วเลาะเล็มๆที่บ้านเอาเนาะ มาจ้า ทุกคนเราก็เสียงเบานะจ๊ะ มาคนเดียว <laughs> เก็บแล้วมืดอีกแล้ว เมื่อกี้ว่าดวงอาทิตย์ออกอยู่ พอมืดแล้วนะ มันก็ไม่ค่อยสนุกเก็บเห็ดเท่าไหร่แล้วจ้ะ ตอนนี้สวยนะ ยาวๆ เรามาดูว่าเขาเขาดีไหม ขาเนี่ยใช้ได้เลยจ้ะทุกคน เราจะขาไปทอดนะ ดอกเขาก็ทอดได้นะจ๊ะ ไม่เสีย นี่ แค่เขายืดตัวเฉย อืมเพื่อนอันนี้ ไม่ได้เอามีดตัดเห็ดมาก็เอามีดนี่แหละ มีดปอกผลไม้นะ เนี่ยจ้ะ นี่อันนี้เอาลากออกเนาะ ดีทีเดียวเพื่อนๆเอ้ย ไม่รู้หนอนไปไหนอิ่มกันหมดแล้วมั้ง แต่ว่ามีแต่ความหนาวที่มันจะเปื่อยนี่นี่นี่ที่มันจะเปื่อยจ้ะ มันจะเปื่อย แต่ว่าไปทำขายสวรรค์ได้จ้ะ ส่วนอันนี้นี่ เพื่อนๆดูฟองน้ำนะ มันเอาไอ้เขียวแบบนี้แม่แม่อร่อยแล้วมันเละมาก เราก็จะชอบเอาดอกอย่างที่เล่าให้ฟังไปทอดนะจ๊ะ มีดไม่คม จ้ะเพื่อนๆ เก็บแบบเงียบๆนะจ๊ะไม่มีอารมณ์ตื่นเต้นอะไรเลยเนี่ยเพราะมาคนเดียว มาเด้อจ้า เก็บเก็บเก็บ ช้าอีกนิดนึงไม่รู้จะได้กินไหมเนี่ยแต่ว่าคนเข้าตลอดจ้ะ เห็นมีตุ่มเล็กๆขึ้นน่าจะ <laughs> ทำท่าอยากขึ้นแต่ว่าความหนาวเย็นไม่แน่ใจว่ามันจะรอดไหมนะจ๊ะ อ่ะอ่ะอ่ะดอกเมื่อกี้นี่นะจ๊ะ เปื่อยนิดๆอืม ใช้ได้เลย น้ำลายทาก เดี๋ยวไปต้มก็โอเคจ้ะ ตะมุตะมิเลยจ้ะเพื่อนๆ ตรงนั้นอีกดอกนะ อ่ะ ทีเดียวกับใบไม้เลยเนาะ รอโตไม่ทันเขาจ้ะ เอาแบบนี้แหละ นี่ นี่อีกดอกจ้า เพื่อนเห็นปะ นี่นี่นี่ นี่ ดึงออกมาให้ดู มัวมัวหน่อยนะ ตะมูตะมีนะจ๊ะทุกคน โอ้ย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  งามนะงามงาม โดดเดี่ยวในป่าใหญ่ โห มันแบบจุใจมากเลยดอกเนี้ย ดอกสวย เพื่อนๆ อันนี้แสงส่องพอดีเลย งามนะ งามมาก ดอกกำลังกินแบบนี้ชอบมากเลย โอ้นะคิดว่าจะรอดเลยนะ เอาออกไปก่อนเขาเพิ่งเริ่มเจาะเนาะ ใช้ได้อยู่ ถ้าแบกไปบ้านเลยก็คงจะกินไปเยอะ ตัดเป็นบางดอกนะจ๊ะ ได้ยินเสียงคนมาแล้ว คนมาอีกแล้ว เอาขาแหละ มาเลยมาเลย อืม เอาขานะจ๊ะเพื่อนๆ ขาดี เดี๋ยวเอาดอกทิ้งไว้นี่ เนี่ยนี่มัน มันอ่อนมากเลยนะดอกไม่เอา นี่เพื่อน ไว้นี่จ้ะ เอาแต่ขา ขาดีจ้ะ อืม เอาขาไปทอด อร่อยดี อืม ขาดีจ้ะ ดีมากเลยแหละ เนี่ยดอก ดอกเล็กๆ เอาไปจ้ะ โตเร็วตาย สองวัน พรุ่งนี้ ก็ใหญ่แล้วนะเนี่ย เอาไปกินอร่อย อาจจะทุกคนนี่นี่นี่ดอกมันงาม งามเลยจ้า ดอกนี้งาม ดอกนี้งามจ้ะ เอาแล้ว เอาแล้วนะเธอ โอ้ย กำลังกินเลย สวยสวย ดอกนี้ เอาขี้ดินออกหน่อยนี่ ดินแห้งเลยจ้ะ แต่เขาบอกพรุ่งนี้ คืนนี้ฝนมันจะตกก็จะเราไม่มั่นใจ ถ้าตกมาแล้วยังร้อน สิบเจ็ดสิบแปด องศาอย่างนี้เราว่าเห็ดยังขึ้นอยู่จ้ะ ดอกเราไม่รู้เขาจะรอดไหมนะจ๊ะทุกคน เหมือนนิ่มแล้วจ้ะ ดูดิ <laughs> เฮ้ย นิ่มจริงเพื่อน เนี่ยนิ่มมากเลย เหมือนขึ้นตามที่ร้อนๆนะ เพื่อนอันนี้ก็ดอกนะเนี่ย แต่ดูยังเล็กอยู่ เรายังไม่เอา อืม สองดอกเลย อีกดอก พยายามเกิด ได้อยู่ จะตกเลยเพื่อนๆนะ เราจะเปียกฝนไหมจ๊ะนี่ ดอกสวย มีดอกเดียวนี่จ้า ดอกนี้มันจะใช้ได้ไหม เปิด อุ้ย ใช้ได้อยู่นะ ไม่เดินแสงเลยอะ่ะ <laughs> เห็ดผึ้งเลยจ้าทุกคน เขาไม่ได้โดนแสง อาจจะเปื่อย ดอกเดียวนี่จ้านี่ กำลังกินเลย มาเลยจ้ะทุกคนนี่นะจ๊ะไป กี่โมงเนี่ยสองชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงกว่าเลาะจนเจ็บตาเลยจ้ะ <laughs> คนก็เยอะเยอะทุกคน วันหนึ่งเราเกษียณไปเราก็คงไม่ได้เก็บเห็ด ไม่มีแรงเข้าไปเก็บเยอะแบบนี้หรอกจ้ะไปบ่อยๆหรอก <laughs> เมื่อเกษียณนะนะอายุมากแล้ว ก็คงถีบจักรยานไปเก็บมาสิบดอกเงี้ยมาแกงแค่นั้นแหละ แต่ไม่ได้ไปลุยเข้าไปข้างในในอะไรเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงเนี่ยแล้วอนาคตเราไม่รู้เนาะ แต่ว่าตอนนี้มีเรี่ยวแรงเรามีความสุขตรงนี้เราก็ทำไป ไม่ได้แบบ เราไม่ได้ปังมากนะ ไม่ได้ปังแบบนั้นแหละมันไม่เรียกว่าปังมากเราแบบเราไม่ได้ปังเราไม่ได้มี เอฟ ซี มีนะมีคนที่ติดตามดูเราบางทีเขาก็มาเม้นบอกอะไรเงี้ยขอบคุณมากนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใดอะไรเงี้ยเพื่อนฝูงนี่น่ารักสุดๆเราไม่ได้ไปหาเพื่อนเลยเขาก็มาหาเราตลอด ขอบคุณมากจ้ะเรางานเยอะจ้ะเพื่อนๆเราทำงานเยอะบางทีเราเหนื่อย แล้วก็โซเชียลก็อยากทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเราเกษียณไม่มีอะไรทำเนาะ ก็ผ่านการสร้างรายได้ทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube เราก็ผ่านแล้ว น่ากินนะดอกนี้ เรามีความสุขมากเลยเราเก็บเห็ดผึ้งหวานนะกลัวก็กลัวแต่ว่ารู้สึกแบบ ถ้าได้เห็ดนะถ้าไม่ได้เห็ด <laughs> อย่างที่บอกอะไม่ได้เอาอะไรเพื่อนดูนะเพราะว่ามันไม่รู้จะเอาอะไรให้ดูอะ เออจะลงคลิปว่าเฮ้ย เก็บเห็ดไม่ได้เห็ดนะพาดูนู่นนี่เราว่ามันก็น่าเบื่อไม่มีอะไรให้ดู เราเองก็อยากดูแบบ อยากดูเห็ดอะไรเงี้ยดูเก็บเห็ดเราชอบนะ ถ้ามีเวลาเราก็ไปดูเพื่อนๆนะ เราไม่ค่อยมีเวลาเพื่อนๆต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ พอหมดเห็ดเราก็คงไม่ได้ลงอะไรนะ นิดๆหน่อยๆรักษาช่องไว้ พอเห็ดมาก็เอามาลงเห็ดต่อ อนาคตค่อยว่ากันอีกทีจ้ะ